สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาทีขยี้ข่าวนะครับ ผมก็เตือนพระอาจารย์พลแล้วนะครับนะ ไม่ฟังนะครับนะ ผมก็เตือนพระอาจารย์แล้วไม่ฟัง เมื่อไม่ฟังก็ต้องโดนนะครับนะ ก็ต้องโดนฟาดแล้วก็ต้องโดนนะแต่เขาจะเอาคลิปมาเปิดได้ไหมล่ะ เห็นหรือยังครับ เห็นหรือยังครับ ไปโทรคุยกับเขาช่วงนั้นเห็นหรือยัง อยู่มาม่อไม่แม่ ผมก็เตือนแล้วเห็นไหมก็ไม่ฟังก็เป็นอย่างนี้เป็นไงอ่ะ สนุกชอบหัวเราะ ชอบ ใช่ปะ แย่นะทีเล่นๆ สนุกเป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะมันสนุกไหมล่ะอย่างเงี้ย ก็รับกรรมเองแล้วกันนะครับ ผมก็พูดหลายรอบแล้วเห็นไหม นะครับ ผมก็พูดหลายรอบแล้วไม่ใช่ผมไม่พูดนะครับนะเรื่องนี้ก็คือแบบ ก็บอกหลายรอบไม่ใช่ผมไม่บอกนะครับ ว่า ไม่อยากให้พระอาจารย์ออกมานะไม่อยากให้พระออกมา เป็นไงล่ะทีนี้ เป็นไงทีนี้ โดนฟาดเข้าไปเป็นไงอ่ะ ไม่ใช่ล็อกเดี๋ยวท่านออกมาอีกเชื่อผมดิท่านหายไปเงี้ยวันนี้หาย เดี๋ยวขึ้นตอนเย็นเดี๋ยวขึ้นตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวมาดูคลิปผมเนี่ยขึ้นตอนเย็น นะ เชื่อผมดิ เดี๋ยวมาดูคลิปผม แล้วก็เดี๋ยวขึ้นตอนเย็น เชื่อผมปะล่ะ เอาเถอะนะผม ร้อยละ10หายไปได้กี่วันเดี๋ยวขึ้นอีก นะ ผมก็เตือน นะให้พระก็ให้อยู่ส่วนพระไปไม่อยากจะให้มาตรงนี้ เป็นยังไงอะโดนฟาดไปให้เป็นไงล่ะ ฮะ เจอช่างฟาดเป็นไงอะ ผมบอกแล้วอยู่แบบเหมาะไม่แม้ อย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปออกหน้าแทนเขา นะถึงเรื่องเงิน 7,000 เนี่ยไปยุ่งกับเขา เป็นไงอะ ไอ้แสมแฮมอะ มันก็มีลายรถ นะ แล้วทำไมมันไม่โทรหารถอ่ะ ฮะ ทำไมมันไม่โทรหารถอ่ะมันก็มีไลน์ นะ อาจารย์ไปยุ่งอะไรเขาอาจารย์ที่ หนิงติดต่อพระอาจารย์พลมานะมีคนจะช่วย 7,000 เป็นไงอ่ะไอ้แสมโพสเลยเป็นไง ไอเราก็ไม่อยากจะไปพูดอะไรเรื่องนี้ ใครจะช่วยอะไรใครก็ช่วยไปผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ใครอยากจะช่วยใครอยากจะอะไรก็ช่วยไป ไอผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก นะครับแต่บางครั้งเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นไงอะเตือนหลายครั้งเดี๋ยวก็โดนอีก นี่แค่เริ่มต้นนะเนี่ยนี่แค่เริ่มต้น นะครับ อันนี้แค่เริ่มต้น นะอาจารย์ บอกว่าอาจารย์เลยว่านี่แค่เริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวโดนอีกหลายคนนะครับนะ โดนอีกหลายคน โอ้ยเหนื่อยใจนะครับนะอย่าไปยุ่งเขาเรื่องเงิน 7,000 นะครับเขาจะช่วยให้เขาช่วยไปเองไม่ต้องไปเอาหน้าไปเอาอะไรเขาหรอก ไม่ต้องไปเอาหน้าไม่ต้องไปเอาอะไรเขาหรอก เขาช่วยนะเขามีไลน์กันติดต่อเองเขาเป็นอวตารเนี่ย ท่านมาออกตัวอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้ทัวร์ลงเห็นไหม เห็นป่ะ โดนหมดเลยไหม อยู่นิ่งๆไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยว ต้องหวดสักทีไหมครับพระอาจารย์นะ ต้องหวดสักทีมั้งเนี่ย ดื้อจริงๆนะ วันนี้หายไปเลยเนี่ยเดี๋ยวผมไล่ดูที่วันนี้ไลฟ์สดปะ อะไรนี่ <coughs> โอ้พระอาจารย์ไม่ขึ้นไลฟ์ไม่มีคอนเทนต์เลยวะไอ้ตี ไม่ขึ้นไลฟ์ไม่มีคอนเทนต์เลย ทางปู่ชัยแก้วเงียบไปไหนวะ อ๋อ หายไปเลยวันนี้หายไปแล้วเขาทำไปแล้วมั้ง ฮะ ไอ้รถมึงไปดูที่รถไปดูพระอาจารย์ที่เข้าถ้ำไปแล้วมั้ง หายไปแล้วไม่มีคอนเทนต์เลยว่ะ อาจารย์ไม่มากับอาจารย์โต้วาทีกับพระอาจารย์พลสักหน่อย ไม่มาว่าพระอาจารย์พลหายว่ะ สงสัยปฏิบัติธรรมไปแล้วมั้งหรือว่าไอ้รถมึงนี่มนต์พระอาจารย์พลเข้าถ้ำเหรอ <laughs> อ๋อวันนี้วันหวยออกนี่ว่า อ๋อ นี่วันหวยออกเหรอ นี่วันหวยออกเหรอวันนี้วันหวยออกเหรอ อ๋อ ผมก็บอกแล้วว่า ให้อยู่เมาะๆแม่ๆให้ทำคลิปอย่างอื่นไป ตอนนี้เป็นไง วันนี้เป็นไงก็มีฟังกัน พูดแล้วไม่ฟังเป็นไง เป็นไงทีนี้ พระอาจารย์ จะแก้เกมยังไงต่อพระอาจารย์ครับ ตามหาพระอาจารย์พลครับ คิดถึงพระอาจารย์พลครับ พระอาจารย์พลหายไปไหนครับ จะมาแก้ต่างยังไงจะมาแก้เกมยังไงครับคิดถึงครับ เดี๋ยวรถที่ไหนไอ้รถหาแน่เลยไอ้รถมึงพาพระอาจารย์เขาทำแล้วนะครับพาพระอาจารย์เข้าวัดแล้วเนาะ ฮัลโหลนิมนต์พระอาจารย์เข้าวัดแล้วเนาะ ไปยุ่งกับเขาทำไมเงิน7,000ผมบอกเลยไหม พูดก็ไม่ฟัง เตือนก็ไม่ฟัง อะไรก็ไม่ฟัง เป็นไงทีนี้ โดนฟาดเขาให้เนี่ยรู้นี่รู้ตัวอย่างหรือถูกไข่ฟาดเนี่ย ฮะ พระอาจารย์พลถูกฟาดเนี่ยรู้ตัวอย่างเนี่ย นั่นแหละก็ต้องโดนอย่างนั้นแหละในเมื่อออกมาก็ต้องโดน โดนไป โดนเนี่ยก็หายไปแป๊บหนึ่ง หายไปอ่ะผมทายนะ หายประมาณวันสองวันเดี๋ยวขึ้นอีกแล้วเผลอเนี่ยดูคลิปผมเนี่ยขึ้นเลย แค่หายแค่ช่วงเช้าแล้วเผลอขึ้นเลย เชื่อผมดิ น่ะ แล้วเผลอขึ้นเลย เห็นหรือยังอ่ะ เห็นหรือยังโซเชียลเห็นหรือยัง เห็นโซเชียลหรือยัง พระอาจารย์ทำจำลายนี้ได้ไหม พระอาจารย์จำลายนี้ได้ไหม พระอาจารย์จำลาย เนี่ยพระอาจารย์จำลายนี้ได้ไหม โอ้นะพระอาจารย์พลหายตามหาพระอาจารย์พลหน่อยคิดถึง อีหลานเอ้ยอย่าไปตกไปในกลเกมของเขา ดู โซเชียลเขารู้หมด